เดวิโจนอดีตราชาของโลกล็อกผู้มีความเชื่อว่าแบบนั้น สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับทางด้านล็อกดีซีเบคเนี่ยเขาคิดว่าเดวิโจนนั้นเนี่ยคืออดีตราชาของโลกครับโอ้โหพูดมาแบบนี้น่าสนใจมากเลยครับแต่และแล้วครับผมทางด้านล็อกนั้นเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์ไปแล้วล่ะครับหลังจากที่ล็อกเนี่ยพยายามแบบยื้อยุดฉุดกระชากพยายามที่จะต่อต้านกับการถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจนะแต่สุดท้ายทนทานไม่ไหวจ้าเป็นปีศาจอะไรกันไปครับล็อกนั้นได้จัดการเล่นงานบิ๊กมัมและไคโดนะครับผมบิ๊กมัมกับไคโดก็พ่ายแพ้ต่อล็อกในร่างปีศาจไปครับส่วนทางด้านคุมะครับผมก็สามารถที่จะช่วยเอลิสแล้วก็ทีดได้ครับโดยคุมะเนี่ยใช้พลังของตัวคุมะเองครับส่งให้แม่ลูกคู่นี้เนี่ยออกไปนอกเกาะก็อดวัลเล่ครับแต่และแล้วครับผมท่านอิมก็มีการออกคำสั่งใหม่กับล็อกนะครับว่าเฮ้ยล็อกจงฆ่าทุกคนบนเกาะนี้ทิ้งไปให้หมดเลยนะซึ่งแน่นอนครับว่าล็อกก็จะต้องอาละวาดครับแต่ว่าล็อกเนี่ยมันก็ยังพอมีสติอยู่บ้างนะผมโดยล็อกเนี่ยบอกให้กราฟกับโรเจอร์เนี่ยช่วยฆ่าล็อกทีนะและแน่นอนครับว่าเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ครับทางด้านกราฟและโรเจอร์นั้นเนี่ยก็มีการปะทะต่อสู้กับล็อกดีซีเบคนั่นเองจ้านี่ก็เป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนสปอยสั้นๆในตอนล่าสุดนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากแล้วก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจมากเลยก็คือล็อกเนี่ยไม่สามารถฆ่าลูกเมียตัวเองได้สำเร็จครับก็โชคดีอะไรกันไปครับที่เอลิสและเจ้าหนวดดำเนี่ย <laughs> ออกนอกจากเกาะก็อดวัลเล่ได้ด้วยการช่วยเหลือนะครับผมด้วยพลังพิเศษของคูมานั่นเองครับอ่ะก็ยังดีนะผมที่ล็อกไม่ได้ฆ่าลูกเมียนะครับถ้าเกิดว่าล็อกฆ่าลูกเมียตัวเองมันจะเป็นอะไรที่แบบ dark side เกินไปโหดร้ายเกินไปนะเนื้อหาการอัปเดตแบบเร่งด่วนเนี่ยอาจจะดูแบบน้อยๆนิดนึงครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันในอัปเดตเต็มอีกทีแล้วกันครับว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยครับผมรายละเอียดที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะหลังจากจบการอัปเดตด่วนแล้วเรามาเข้าสู่ช่วงถามดีๆตอบกวนๆกันต่อเลยคอมเมนต์แรกนี้ครับบอกว่าจุดอ่อนของอิมเนี่ยน่าจะเป็นร่างจริงนะเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวมันเองเนี่ยคงออกมาสู้นานแล้วมันเนี่ยมัวแต่สิงร่างคนอื่นอยู่เลยอ๋อคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาก็จะสื่อประมาณว่าถ้าโจมตีใส่ท่านอิมหรือจะสร้างความเสียหายใส่ท่านอิมเนี่ยก็คือต้องโจมตีใส่ร่างจริงเลยใช่ไหมแต่เราที่เห็นว่าท่านอิมคือแบบแม่งโกงโกงโกงเสียเหลือเกินเนี่ยมาจากการที่ท่านอิมมันสิงแซตเทิลอยู่อาการสิงแซตเทิลเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ใช่ร่างจริงเป็นร่างปลอมเป็นร่างแยกเป็นร่างที่ควบคุมอยู่นะการโจมตีแซตเทิลที่ไม่ใช่ร่างจริงมันก็เลยไม่สามารถสร้าง damage ใส่ท่านอิมได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมเออก็เรียกว่า เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเหมือนกันนะคอมเมนต์นี้บอกว่าเป็นเพราะว่ากราฟเนี่ยเป็นกำลังรบสำคัญของกองทัพเรือยังไงล่ะท่านอิมก็เลยไม่เอาเรื่องกราฟตึงเกินทำไงได้อ่าประมาณว่าการที่ท่านอิมไม่สังหารกราฟนะครับผมทั้งนั้นที่กราฟไม่เคยต่อยท่านอิมเนี่ย <laughs> มาจากการที่ท่านอิมเนี่ยมองว่ายังคงใช้ประโยชน์จากกราฟได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะก็นับว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มันมันก็พอฟังได้นะครับผมแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีแค่เหตุผลนี้เหตุผลเดียวแล้วท่านอิมไว้ชีวิตกราฟผมก็จะรู้สึกว่าท่านอิมแบบแม่งใจใจดีมากอ่ะใจดีกับกราฟมากอ่ะ <laughs> เพราะท่านอิมคือเรียกว่าไงอ่ะมันก็มองทุกคนเป็นมดเป็นปลวกนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครทำให้ท่านอิมไม่พอใจมันก็แบบฆ่าสังหารได้หมดนะครับผมขนาดแซทเทิลอ่ะอยู่มาไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับผมเป็นลูกน้องข้างกายท่านอิมเป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่าพอท่านอิมแบบแม่งบ่นจะโกรธบ่นจะไม่พอใจแม่งก็ฆ่าแซทเทิลกันได้ง่ายๆเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นสำหรับกรณีของกราฟครับอ่ะถ้าท่านอิมมองว่ากราฟยังใช้ประโยชน์ต่อไปได้ก็เป็นเหตุผลที่รับฟังได้เหมือนกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีเหตุผลอื่นๆอยู่ด้วยหรือเปล่าครับผมอ่ะก็ต้องรอการเฉลยต่อไปแล้วกันนะเพราะผมรู้สึกว่าแค่เหตุผลเดียวแล้วกราฟรอดได้ก็ต้องบอกว่ากราฟแต้มบุญแม่งสูงนะผมเดาว่าน่าจะมีเหตุผลอื่นด้วยละมั้งนะผมกับการที่ท่านอิมเนี่ยไว้ชีวิตกราฟอะนะซาโบหนีออกจากการไล่ล่าได้นี่ต้องสุดจริงๆเออพอย้อนนึกไปถึงฉากซาโบแล้วเรายิ่งเห็นความแข็งแกร่งของห้าผู้เฒ่ากับท่านอิมเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าซาโบนี่แม่งแต้มบุญสูงเหมือนกันนะรอดตายมาได้ก็สุดยอดนะครับผมไม่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นปีศาจนี่คือสุดยอดมากๆนะจนผมรู้สึกว่าการที่ซาโบรอดมาได้เนี่ยแม่งเหนือสามัญสำนึกจัดนะเอาตรง <laughs> การที่ซาโบรอดมาได้นับว่าเป็นเรื่องผิดปกติเสียด้วยซ้ำไปครับคือถ้าเกิดว่าซาโบตายเนี่ยยังยังดู make sense กว่า <laughs> ถ้าซาโบรอดเนี่ยเออเริ่มรู้สึกว่าแม่งเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะเออเริ่มรู้สึกว่าแม่งเป็นเรื่องที่แบบเหนือความ make sense ขึ้นไปแล้วเพราะว่าท่านอิมกับฮาบูเท่าคือแม่งโกงเกินและซาโบแค่ตัวคนเดียวเนี่ยไม่มีทางแบบทำอะไรไอ้คนพวกนี้ได้เลยนะผมไม่ควรรอดเสียด้วยซ้ำไปนะเอาจริงนะคอมเมนต์นี้บอกว่าสมบัติลับวันพีซเท่านั้นที่จะชนะอิมได้อ่ะก็เห็นคนคอมเมนต์มาประมาณนี้หลายอันเหมือนกันครับคือบอกว่าไอ้สมบัติลับวันพีซนี่แหละนะครับผมจะเป็นสิ่งที่มาโค่นล้มท่านอิมได้เป็นสิ่งที่สามารถเอาชนะท่านอิมได้อารมณ์ประมาณว่าวันพีซน่าจะเป็นแบบอาวุธอะไรสักอย่างหรือสิ่งแก้ทางท่านอิมอะไรสักอย่างประมาณนั้นละมั้งนะ ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเหมือนกันครับคือตอนเนี้ยกูเห็นว่าท่านอิมแม่งโกงมากเป็นอมตะแบบโอ้โหอมตะแบบกูไม่รู้จะฆ่าไม่ยังไงอะ <laughs> มันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าอะไรที่มันจะดูแล้วแบบเหนือธรรมชาตินะผมเหนือความเข้าใจนะครับเหนือความ make sense เนี่ยกูซื้อหมดอะนะครับถ้าสมมติว่าวันพีซเป็นอะไรสักอย่างที่ฆ่าท่านอิมได้แก้ทางท่านอิมได้อะกูเอาเหมือนกันนะ แต่นั่นแหละเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีนั่นแหละครับว่าวันพีซเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะผมแล้วมันเป็นสิ่งที่เอามาแก้ทางท่านอิมได้จริงๆหรือเปล่าครับก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันครับคอมเมนต์นี้ครับเม้นมาอย่างยาวครับผมโดยสรุปเนี่ยคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่ากัปตันจอนเนี่ยเป็นผู้ใช้ผลแม่เหล็กก่อนกัปตันคิดหรอแต่ผมเนี่ยงงว่าทำไมบิ๊กมัมเนี่ยถึงไม่พูดถึงเรื่องของกัปตันคิดเลยเหมือนกับว่าบิ๊กมัมเนี่ยไม่เคยรู้จักพลังนี้เลยทั้งๆที่พลังแม่เหล็กเนี่ยก็เป็นของสมาชิกกลุ่มล็อกด้วยกันแท้ๆแม้แต่ไคโดเองเนี่ยยังไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยเช่นกันมีคนสงสัยเหมือนผมนะครับซึ่งผมก็งงนะครับว่ามึงใช้ผลปีศาจเดียวกันแล้วอีไคโดกับบิ๊กมัมมึงก็น่าจะรู้จักพลังนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมในตอนที่เผชิญหน้ากับยุทธทัศน์กัปตันคิดเนี่ยมึงไม่มีแบบปฏิกิริยานะครับผมไม่มีความเอ๊ะเอะใจสงสัยหน่อยเลยครับคือถ้ามันเรียกว่าไงเจอสิ่งที่คุ้นเคยนะหรือเจอพลังของอดีตเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ควรที่จะมีปฏิกิริยาบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางอะอย่างเช่นเฮ้ยพลังนี้เนี่ยชวนคิดถึงวันเก่าๆเลยนะเนี่ยหรือว่าเฮ้ยเจ้ารู้คิดแกเนี่ยใช้พลังได้ดีกว่าคนก่อนอีกนะอะไรประมาณนี้มันต้องมีแบบพูดมาสักคำสองคำอะ <laughs> แต่ประเด็นคืออีไคโดกับบิ๊กมัมนะครับผมไม่ไม่พูดอะไรเลยไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆเลยนะครับผมต่อพลังแม่เหล็กครับแม่งตายด้านต่อพลังแม่เหล็กกันแบบสุดๆนะอ่ะก็ถ้าคิดแบบง่ายๆอย่างหนึ่งไว้เลยเนี่ยนั่นก็คืออาจารย์โอดาเนี่ยอาจจะเอาพลังแม่เหล็กมาใส่ในตัวกัปตันคิดภายหลังก็ได้ครับมันเป็นพล็อตที่มาคิดตอนหลังหลังจากที่บิ๊กมัมกับไคโดเนี่ยเคยต่อสู้กับกัปตันคิดไปแล้วนั่นเองครับเราก็เลยไม่เห็นฉากที่ไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยมีความเอ๊ะเอะใจกับพลังแม่เหล็กนี้ขึ้นมาครับหรือถ้าอธิบายแบบว่าพยายามแบบแท้ๆไทยๆหน่อยนะครับผมก็เรียกว่าไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยไม่สนใจไม่แคร์อยู่แล้วครับว่าพลังแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นใครจะใช้ก็ใช้ไปเนี่ยไม่ว่าจะคนเก่าคนอดีตคนปัจจุบันคนอนาคตนะครับผมมึงจะใช้พลังอะไรมึงก็ใช้ไปมึงใช้พลังแม่เหล็กกูก็ไม่แคร์กูไม่เห็นต้องสนใจนะผมไม่ต้องไปมีปฏิกิริยาใดๆนะครับสุดท้ายกูก็จะฆ่ามึงอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะและด้วยการที่กลุ่มล็อกมันไม่ถูกกันไม่ชอบขี้หน้ากันเนี่ยมันก็จะไม่มีการพูดถึงเรื่องราวในอดีตเลยนั่นเองนะอ่ะก็เลยทำให้ไม่อยากจะไปพูดถึงพลังแม่เหล็กที่เคยเป็นของกัปตันจอนอะไรประมาณนั้นนะอ่ะอาจจะมีเหตุผลดีด้วยก็เป็นได้ครับคอมเมนต์นี้บอกว่าอาจารย์โอดาเนี่ยต้องเฉลยได้แล้วว่าวิธีเปลี่ยนคนจากปีศาจให้กลับเป็นปกติต้องทำยังไงเออเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้าย้อนย้อนดูนะครับผมคนที่ถูกท่านอิมเปลี่ยนเป็นปีศาจเปลี่ยนเป็นลูกน้องเนี่ยแม่งไม่มีใครตายดีสักคนนะเนี่ยนะก็อย่างเช่นอ่าราชาฮาลาวใช่ไหมครับผมถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจนะครับก็ตุยนะครับผมครอบครัวเดวี่ถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจก็ตุยนะ ส่วนทางด้านล็อกครับถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจสุดท้ายแล้วคงไม่แคล้วก็เดี๋ยวคงต้องตุยอยู่ดีนั่นแหละครับแทบจะเป็นไฟบังคับนะครับผมยังไม่รู้วิธีแก้นะครับว่าจะสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นมนุษย์ได้ไหมครับผมเพราะที่ผ่านๆมาเนี่ยไอ้พวกที่เป็นปีศาจนี่ก็สู้กันจนตุยกันไปข้างหนึ่งถูกสังหารกันไปด้วยกันทั้งนั้นนะนะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าปวดหัวมากครับกับพลังความโกงของท่านอิมนะนึกต่อไปถึงคุณลุงดอลลี่และโบรกี้ครับเพิ่งจะกลับมามีบทเท่ๆแป๊บเดียวแต่พอถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจไปแล้วนี่จะยังไงวะเนี่ย ถ้าไม่มีทางแก้ถ้าไม่มีทางเปลี่ยนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยนั่นแปลว่าคุณลุงดอลลี่และโบรกี้เนี่ยเออต้องสู้กับพวกลูฟี่จนตุยกันไปข้างหนึ่งครับแล้วดูทรงเนี่ยถ้ามันจะมีใครตายกันไปข้างหนึ่งเนี่ยเออคุณลุงดอลลี่และโบรกี้คงต้องตุยกันซะเองนะแค่คิดก็เศร้าใจแล้วนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมหวังลึกๆแล้วกันนะครับว่ามันน่าจะมีทางแก้นะครับเดี๋ยวรอเฉลยแล้วกันครับว่าจะมีทางแก้ไหมถ้ามีทางแก้ก็ดีครับผมถ้าไม่มีทางแก้ก็บอกเลยครับว่าเตรียมรับแรงกระแทกครับดราม่าล้วนๆนะกับเหล่าบุคคลที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นปีศาจนะนะคอมเมนต์นี้บอกว่าไม่ใช่แค่อาจารย์โอดาที่ต้องพักแต่พี่โปรดเนี่ยก็ต้องพักด้วยนะฟังแล้วเสียงเหมือนไม่สบายเลยขอบคุณที่อุตส่าห์เป็นห่วงครับแต่ต้องบอกว่าไอคลิปที่ฟังนี้เนี่ยแล้วรู้สึกแปลกๆเนี่ยอ่าสัปดาห์ที่แล้วนะผม เราอัดเสียงผ่านโน้ตบุ๊กนะครับผมมันก็เลยเสียงอาจจะแปลกๆเพี้ยนๆไปนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมปกติดีผมสบายดีนะครับผมขอบคุณที่เป็นห่วงนะแล้วก็ถ้าวันไหนผมไม่สบายผมจะรีบแจ้งจะรีบบอกทันทีครับผมจะรีบแสดงความสำออยออกมานะครับเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจเรียกร้องความเห็นใจนะ กูจะรีบป่าวประกาศให้โลกรู้นะว่าวันนี้กูไม่สบายนะผมอะไรประมาณนั้นนะอ่ะแต่ตอนนี้ยังสบายดีอยู่นะผมขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะคอมเมนต์นี้บอกว่าเย่เย่มาแล้วกลับมาเป็นเสียงไทยแล้วโคตรดีใจน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่ผมเห็นแบบหลายคลิปแล้วนะครับเขาบอกว่าคลิปของผมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง คือตอนนี้เนี่ย YouTube อ่ะมันจะมีระบบเหมือนแบบเป็นเสียงอัตโนมัตินะครับให้สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับว่าเปลี่ยนจากเสียงไทยเป็นเสียงอังกฤษนะครับเออมันจะแบบแปลเสียงไทยของเรากลายเป็นเสียงภาษาอังกฤษโดยอัตโนมัตินะนะ เพราะฉะนั้นอ่าสำหรับคนคนนี้เนี่ยเขาน่าจะไปโดนปุ่มนั้นโดยบังเอิญไปกดเปลี่ยนภาษาอัตโนมัติโดยบังเอิญนะครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเสียงภาษาไทยเหมือนเดิมได้แล้วนะคือระบบแม่งฉลาดไงทุกวันนี้เหมือนเหมือนกับใช้ เอ ไอ มามาช่วยนะครับผมกับ YouTube นะครับเออมีการแบบเนี่ยเปลี่ยนเสียงคนไทยอย่างเราเนี่ยแม่งกลายเป็นเสียงภาษาอังกฤษแบบอัตโนมัติได้ด้วย <laughs> อย่างเจ๋งนะคอมเมนต์นี้บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าดีใจด้วยครับพี่ KOMNA ที่เคยเดาไว้ก่อนหน้านี้อ่าใช่ครับผมเคยเดาไว้นะครับว่าล็อกเนี่ยอาจจะถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจและพอถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจก็จะถูกกราฟและโรเจอร์โค่นล้มอีกทีหนึ่งนะซึ่งแต่นั่นแหละไอการที่ผมเดาเรื่องนี้เนี่ย ผมก็เดาไว้กว้างๆครับแล้วก็ไม่ได้ไปลงลึกรายละเอียดสักเท่าไหร่ครับเพราะถึงแม้ว่าผมจะเดาว่าล็อกมีโอกาสถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มีความแย้งในใจเหมือนกันนะครับว่าแม่งล็อกแม่งฮาคีแม่งแบบโคตรโหดนะเว้ยมุมหนึ่งผมก็รู้สึกว่าฮาคิอย่างล็อกเนี่ยแม่งน่าจะต้านทานการเปลี่ยนเป็นปีศาจของท่านอิมได้ไงเพราะนั้นผมก็เลยแค่พูดเผื่อๆไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้ลงลึกไม่ได้เจาะลึกไม่ได้ไปขยายความอะไรมากสักเท่าไหร่นะแต่ประเด็นคือไปไปมาฮาคิของล็อกแม่งก็เอาไม่อยู่อะโดนเปลี่ยนกลายเป็นปีศาจกับเขาด้วยเหมือนกันจ้าโอ้กูปวดหัวแล้วผมพลังท่านอิมแม่งโกงเกินนะและสำหรับเรื่องการคาดเดาการวิเคราะห์เรื่องวันพีซในประเด็นอื่นๆเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผมก็จะเห็นแบบคนคอมเมนต์มาหลากหลายประเด็นน่าสนใจด้วยกันทั้งนั้นครับแต่ว่าผมเนี่ยหลังๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยไปแบบทำรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับวิเคราะห์ประเด็นปลีกย่อยวันพีซเยอะแยะมากมายสักหลายครับคือสำหรับบางประเด็นน่ะมันน่าสนใจแต่ว่าเรื่องไงความเชื่อมโยงความชัดเจนความเป็นไปได้ของประเด็นนั้นๆเนี่ย เรื่องไงมันยังคลุมเครืออยู่ไงเออผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะหยิบมาพูดนะครับถ้าประเด็นไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับผมอ่ามีที่มาที่ไปเล่าได้อย่างชัดเจนลงรายละเอียดได้แบบสมเหตุสมผลหน่อยเนี่ยผมก็ค่อยหยิบประเด็นนั้นๆมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งครับส่วนประเด็นไหนที่มันแบบฟุ้งเฟ้อยังดูแล้วไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลผมไม่ค่อยอยากจะทำคลิปสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวพอทำไปมันก็ดูแบบฟุ้งเฟ้อไปนิดนึงไงเออมันยังไม่ค่อยแบบมีที่มาที่ไปนะสำหรับบางประเด็นอะไรแบบนี้นะอ่ะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับ กับการอัปเดตแบบเร่งด่วนมังงะวันพีซตอนล่าสุดครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ